สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TPC 20H วันนี้ผมก็จะมารีวิวรถเมล์สาย 205 รถเมล์สายนี้นะครับ ก็จะวิ่งจากเดอะมอลล์ท่าพระไปคลองเตย รถเมล์สายนี้นะครับก็จะมี 3 รูปแบบนะครับ เป็นแบบรถแอร์2แล้วก็รถร้อน1นะครับ ก็จะมีรถแอร์/ครีมน้ำเงิน แล้วก็รถยูโรสีส้ม ส่วนรถร้อนนะครับก็จะเป็นครีมแดง รถเมล์สายนี้นะครับเป็นของเขตการเดินรถที่ 4 รถเมล์สายนี้นะครับก็จะเปิดให้บริการตั้งแต่ 4:30 น.และปิดให้บริการตั้งแต่ 22:00 น.ของทุกวันนะครับ ในส่วนของอัตราค่าโดยสารนะครับ ก็จะเริ่มต้นที่ 12 บาท 14 บาท 16 บาท 18 บาท และสูงสุดที่ 20 บาทนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปรีวิวรถเมล์สาย 205 ขอบคุณมากๆครับที่ดูจนจบคลิปหวังว่าจะติดตามผลงานดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ ก็ถ้าเกิดผมไม่ได้ลงคลิปหลายสัปดาห์เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่ากำลังปวดหัวกับกฎหมายใหม่ที่ออกมาอยู่นะครับก็